สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับ เข้าสู่โลกของชูใจ วันนี้เราจะมาปอกมะพร้าวนะครับ อุปกรณ์จากป้าเจี๊ยบ เขาควาย
อันนี้ เขาควายเอาไว้ทำอะไรคะ
ถอดเสื้อมะพร้าว
เราซื้อมาแล้วก็มีอะไรคะ
แล้วก็มามีด แล้วก็อันนี้เอาไว้เฉาะ
อ่า
มีดของควาย
วันนี้มียอดจองของใครบ้างคะป้าควาน
อันนี้มียอดจองของ พี่เมย์กับพี่ไก่
ฮัลโหล
คนละสี่ลูก
ค่ะ
เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับ
มาแล้ว เฮ้ย
เออ <laughs> ตี
ให้กำลังใจพ่อควานกันหน่อยนะคะ เพราะว่า เริ่มหัดเป็นยูทูบเบอร์
เด็กนะ
พ่อควานโชว์ให้หน่อยว่าเราต้องทำยังไง
เดี๋ยวเราก็
ค่อยๆแทะเอาเนื้อ
ค่อยๆแทะอันเนื้อออก
ข้างๆออก
แต่อันนี้ลูกใหญ่มากเลย อันนี้ลูกใหญ่มาก
ตัวนี้ก็ค่อยๆเอาเขาควายนะคะแซะเนื้อออก เพราะว่าตัวของเขาควายเนี่ยมันจะมีความเหนียวเนาะพ่อควานเนาะ มีความ
งอได้
มันมีความเหนียวแล้วก็สามารถยืดหยุ่นได้ มือไวหัดแซะนะคะ ลูกหนึ่งใช้เวลาประมาณกี่นาทีพ่อควาน
เต็มที่ให้สองนาที
เฮ้ยคนขี้โม้
เอา เราเราจะเอาทั้งหมดเลยนะครับทั้งน้ำทั้งเนื้อ อย่าพึ่ง
ป้าเจี๊ยบเป็นทั้งผู้สนับสนุนแล้วก็เป็นผู้ที่สร้าง อาชีพเนาะ พ่อควานเนาะให้กับโอ้โห
นี่ครับ ผลผลิตของเรา
นั่นเลยค่ะว่า
เกือบจะรั่วแล้วนะครับ
ไหนขอดูจะรั่วเลยดิ
เกือบจะรั่วแล้วบางๆ
ไปแล้วนะคะ
ได้แล้วครับอันหนึ่ง
หนึ่งลูก
เกือบจะรั่วแล้วครับ แบบนี้วันนี้ลูกใหญ่มากกว่านี้
คัดแต่ลูกใหญ่ๆมา
เราก็ต้องเปิดตรงนี้มา เปิดให้เห็นกะลา
เปิด เปิดเปลือกมะพร้าวนะคะให้เห็นตัวกะลาเนาะ
โอ้ มันแตกเองเลยนี่
เอ้า ไม่เป็นไร
แตกตอนที่เราฉก โอ้ได้อยู่ได้อยู่
อ่ะโชว์โชว์ให้แม่แม่ดูหน่อย
ได้อยู่ครับ
ลูกลูกมาเริ่มเลยนะยังเป็นยังถอดเสื้อได้อยู่เนาะ
ยังเป็นมะพร้าว
เอาน้ำเอาเอาแก้วมา
แก้วมาใส่นั้น
เสียดาย
เป็นลูก มันแตกตั้งแต่อันนี้แรกแล้ว
อะไรนะคะ เอ้าทำไมได้แค่นั้นอ่ะ
นี่ดิ
ไม่ได้ไม่ได้อันนี้ไม่ผ่าน <laughs>
เนื้อปลาก็กินเลย เอา
<laughs> ขอบคุณค่ะ
เนื้อเนื้อมันไม่
ลูกต่อไปค่ะ
เนื้อมันไม่สุดนะเนาะ เนื้อมันอ่อน
พอให้พูดแล้วก็พูดเยอะเลยนะคะ
นี่อันนี้ก็อ่อนแล้วนี่
เปาะเลยใช่ไหม
โอ้อันนี้ได้อยู่ อืมได้ได้ได้
ต่อไปลูกที่สามค่ะ
เอ้ย
มีการ <laughs> มีการเอาเนื้อมะพร้าวมาแปะด้วย
นะครับนี่
<laughs> แอบขโมยของพี่ทิพย์มาขายค่ะ
ขอยืม ยืมของไปทิพย์ก่อนนะครับ
<laughs>
เพราะ โอ้ย ปวดใจดิ วันนี้ฝีมือตกนะครับวันนี้ ได้ไหมแล้วนะครับอันหนึ่ง แปงแปง แปงแปง
สามลูกแล้วนะคะ ลูกที่ห้าค่ะ
บางแน่เลยมันก็ไม่บางนะ
ไม่ต้องโทษเนื้อมะพร้าวแล้ว
โอ้ จบเลย
<laughs> โชว์กล้องหน่อย
เหลือลูกเดียวครับ สวยมาก
ท้ายของวันนี้นะคะ
ผลงาน
ลูกสุดท้ายแล้วค่ะอย่าสั่นอย่าสั่นใจเย็นๆใจเย็น <laughs> มีการส่งสายตา
โอ้โห
เย้
ขาวโบ๊ะเลย
ครบสำเร็จแล้วค่ะ
เก็บด้วยให้ด้วยนะ
เอาละค่ะครบแปดลูกแล้วนะคะไปดูน้องชูใจกันต่อเลยจ้า
มา
อ่ามะพร้าวยอดฝากของพี่ไก่นะคะ
อันนี้กล้วยของ
กับ พี่เมย์
แมทมี่
กล้วยของคุณอาสกาซังอาสกาซัง banana for เอ่อแม่ทามี่ป้าดุยดุย เออชูใจก็วุ่นวาย
มาด้วย
อาสกาซัง banana for เอ่อ
นี่
แม่แทมมี่ป้าดุยดุย
โอ้ น้ำเอาไว้ดูทีหลังด้วยน้ำด้วย
นะไว้กินทีหลังนะคะเพราะ อันนี้นะคะเป็นมะพร้าวถอดเสื้อนะคะยอดฝากของพี่เมย์นะคะสี่ลูกแล้วก็ของพี่ไก่สี่ลูกนะคะของคุณอาซากาซัง
ของเด็กชู
ของคุณอาซากาซังมีกล้วยนะคะ อ่า
ของ ของของเด็กแทมมี่
ของเด็กจะมีโอ้ thank you very much อาซากาซัง banana uh, for elephant ที่ใจเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งลูก
โอ้ เด็กน้อยเนี่ยกินอย่างเดียวเลยเด็กน้อย
โอ้จะปีนบ้านแล้วพ่อไม่ไหวแล้ว
เอ้ย เป็นไง
เรื่องมะพร้าวไว้ใจชูนะครับ ตอนเช้านะคะพี่พี่ทิพย์ก็แวะมาหาป้อนทั้งข้าวโพดป้อนทั้งเอ่อมะพร้าวนะคะแล้วก็ขนม มีข้าวหลามด้วยนะถูกใจเลยค่ะ
ก็ยังไม่อิ่ม
อ่าก็ยังไม่อิ่มพ่อบอกก็ยังไม่อิ่ม
ก็ให้แบ่งแม่ทามี่กับป้าดุยๆเนาะของร้าน
อ่าได้เลยค่ะได้ค่ะ
มันเยอะเกิน มาแล้วนะครับเอา
อ่า
อาปาก
ของคุณยายเต่านะคะร่วมวงกับเราไม่ได้เพราะว่าเอ่อไม่ค่อยจะถูกกันเนาะ
เอาด้วย กินน้ำพร้อมเลยนะนี่
อ่าพ่อบังจอแม่หมดเลยอ่ะ
สนุกเลยกินน้ำนี่
อืม
นี่ยังนี่เด็กน้อยนี่
<laughs> เด็กหน่อยกินหลายเด้ เด็กหน่อยกินหลายเด้ อ่าโอ้พื้นพื้นจะหักไหม
อ่าอย่าอย่าเพิ่งอย่าอย่าเก่งอย่าเก่ง
อย่าเก่ง
เดี๋ยวพ่อเอาให้
พ่อบอกว่าอย่าเก่งนะคะท่านใดนะคะอยากจะฝากยอดเนาะสำหรับ
เอา
ป้อนมะพร้าวนะคะให้กับน้องชูใจและก็ครอบครัวนะคะเป็นมะพร้าวถอดเสื้อนะสี่ลูกหนึ่งร้อยคะแนนนะคะก็ยังสามารถฝากยอดกันมาได้หรือจะเป็นบัวหิมะนะคะบัวหิมะสามตะกร้าหนึ่งร้อยคะแนนค่ะ
ดูดู อย่าปีนไปมันจะหักลูก
แล้วก็ถ้าเป็นวันปกติแม่หวานก็จะนำมาป้อนในวันที่น้อง
เอาตามไปใส่
น้องออกมาเดินเล่นอย่างเงี้ยนะคะโอ้ยบ้านจากแล้วบ้านจากแล้ว
ไปโอ้
ยุบไปแล้วนะเอาเอา ไม้ไม้ ขอขอบพระคุณพี่ไก่นะคะขอขอบพระคุณพี่เมย์นะคะขอขอบพระคุณ
เอาอยากกินน้ำบ่ตักเอา
อาสกาซางมากๆเลยนะคะที่เมตตาเนาะสนับสนุนอาหารช้างนะคะ
มาแล้วมาแล้วปะ เอา
โดยเฉพาะน้องชูใจนะคะมีมะพร้าว
ปะ
<laughs> ลาลาของลามีมีน้ำอ่าขอให้พี่เมย์นะคะพี่ไก่นะคะมีแต่ความสุขความเจริญนะคะสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงเนาะทรัพย์ใดๆที่ท่านสละเพื่อให้ครอบครัวของพวกเราได้
ปะมาแล้ว
มีความสุขได้กินอิ่มนะคะ ก็ขอให้ทรัพย์เหล่านั้นนะคะ โปรดคืนสนองแก่ท่านจนหาประมาณไม่ได้ ไม่ว่าท่านจะทำกิจการงานใดนะคะ ก็ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะคะ ขอให้ประสบความสำเร็จตามที่ทุกท่านหวังนะคะ ขอให้ทั้งพี่ไก่นะคะ พี่เมย์ แล้วก็คุณอาซากาซังนะคะ เป็นผู้ที่มีกำลังในการให้ เป็นผู้ที่มีกำลังในการแบ่งปันนะคะ ทรัพย์สินไม่มีพร่องนะคะ แล้วก็ขอขอบพระคุณป้าเจี๊ยบอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับการสนับสนุนมะพร้าวให้กับน้องชูใจนะคะ เอาขึ้นบ้านมาขอ <laughs> มาขอมะพร้าวอีกแล้วจ้า เบิดแล้วล่ะเอ
อ่าปะปะ
อ <laughs> เบิดแล้วล่ะเออ <laughs> ฟ้าสวยฟ้าใส เด็กๆก็น่ารักนะคะ จ้า น่ารักจริงๆใช่ไหม อ่า ตะขอพี่ควานตกนะคะ เรามาดูว่าแม่แทมเก็บได้ไหม เก็บได้ เก่งมาก ไม่ได้มีดีแต่กินเก่งนะคะ <laughs> ใช้งานได้อยู่ ใช้งานได้อยู่ โอ้โห ป้าจับนิดจับหน่อยไม่ได้เลย กินอิ่มก็มีความสุขนะคะ น้องชูไม่นอนเหรอลูก เป็นนักสำรวจน้อยแล้วเนาะ ขุดดินแล้วหรือเปล่า พ่อควานบอกว่าเดินเยอะๆนะคะ กล้ามเนื้อจะได้แข็งแรงเนาะ ช้างเด็ก ปะดุยไปแล้วนะชู โอ้เขี่ยดินนิ่มค่ะ เมื่อก่อนตรงนี้เป็นต้นไม้ใหญ่นะคะ แต่ว่า เอ่อ ล้มไปแล้วนะคะ ตอนนี้ ก็เลยเหลือแต่ตอ แต่รากเขา <laughs> เข้าไปห้องประชุมเก่าแล้วค่ะ
อ่ะอ่ะเดี๋ยวหามึงออกมาได้เลย ออกมา หลงทางเลยมามามา
โอ้โห น่ารัก เหมือนแบบเขาก็อยากเรียนรู้อะเนาะ
นักสำรวจโลก ไป
<laughs> สอง สองป้าหลานทำอะไรกันอยู่มุมนี้คะ เก่าเก่า พ่อควานถามเฮ็ดหยังนั่นน่ะ ไปเฮ็ดหยังนั่นน่ะ ยักษ์ใหญ่นะคะ โอ้โหรักกันรักกันรักกัน โอ้ยอย่าจกปากหลาน โอ้หลานเจ็บ ป้าดุยมีความสุขกับการขัดขัดถูถูมากเลยนะคะ หลังจากที่ทิ้งร้างมานานเนาะก็ป้าดุยก็ใช้ประโยชน์อย่างสูงสุดเลยนะคะ
ถอยด้วย ถอย
ล้นปากทางเข้าถ้ำผาทาซานนะคะ
ถอยด้วยถอยด้วยถอยด้วยถอย
เดี๋ยวของเขาพังลูก อ่าตอนนี้นะคะเราเข้าสู่ช่วงเปิดกล่องพัสดุของแม่ เอฟ ซี ค่ะ เอาละค่ะ กล่องแรกเป็นของใครคะพ่อควาน
กล่องแรกเป็นของคุณสรพจน์
อ่า อันนี้คือจริงๆเราเปิดมาก่อนแล้วนะคะ
เปิดให้ชูชัยกินทุกวัน
อันนี้คืออะไรคะพ่อควาน
บัวหิมะ
บัวหิมะของฝากของน้องชูนะคะ คุณสรพจน์ก็
ใช่อันนี้กินไปครึ่งหนึ่งแล้วนะ
ขึ้นไปครึ่งหนึ่งแล้วค่ะ คุณสรพจน์เห็นว่าน้องชูใจนะคะ มีความชอบในบัวหิมะ ก็เลยส่งมาให้ ของคุณสรพจน์นะคะ ก็เป็นบัวหิมะพ่อควาน ให้น้องกินทุกเช้าเลยนะคะ ทุกเช้าทุกเย็นเนาะ
ใช่เช้าเที่ยงเย็น
เช้าเที่ยงเย็นเลยนะคะ ก็เหลือครึ่งหนึ่งเอาละค่ะ กล่องต่อไปเป็นของใครคะ
กล่องต่อไปเป็นของป้าเจี๊ยบนะครับ
ของป้าเจี๊ยบ
เพิ่งได้
ท่านก็บอกว่าเป็นบัวหิมะเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดพร้อมๆกันเลย
เพิ่งได้รับวันนี้
ของ ของป้าเจี๊ยบแล้วก็ของคุณสรพจน์นะคะ ท่านบอกว่าสามารถนำไปขายเพื่อสร้างรายได้ให้กับครอบครัวน้องชูใจเนาะ เพื่อเป็นทุนในการซื้อผลไม้ซื้อฟางนะคะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับน้องชูใจแล้วก็ครอบครัวนะคะ เดี๋ยวแม่หวานจะ ลองไปไลฟ์สดขายใน TikTok ดูนะคะ
ว้าว
ท่านใดอยากจะติดตามมาช่วยเหลือนะคะ
สดๆเลยครับ
สนับสนุนเนาะ โอ้รอบนี้หัวใหญ่เลยใช่ไหมคะ
สดๆจากไร่ครับ
โอ้ของคุณสรพจน์แล้วก็ของป้าเจี๊ยบนะคะ เราจะไปไลฟ์สดป้อนอาหารช้างออนไลน์นะคะ ที่ช่องทาง TikTok โลกของชูใจเช่นกันนะคะ ชูใจเวิลด์เนาะ อ่าแล้วก็กล่องต่อไปเป็นของใครคะ
ต่อมา เป็นของคุณสิริยากร
ครอบครัวแม่ เอฟ ซี บ้านน้องชูใจมีแต่ให้ทุกคนเลยนะคะ ว้าวอะไรคะ โอ้ทำไมทำไมน่ารักจังเลยอะ
อันนี้ต่อด้วย
นี่อะไรคะ คุณสุกรเป็นคนมุ้งมิ้งมากเลย
ทับทิม แกะเลยไหมเนี่ย
อ่าแกะได้เลยค่ะ
มาแล้
โอ้อันนี้อะไรคะพ่อควานโชว์โชว์หน้าหน่อยได้ไหมคะ
น่าจะเป็นหม้อ
ว้าวหม้อต้ม สุกี้ต้มมาม่าเนาะ
ต้มทุกอย่างที่ขวางโอ้ย
แล้วพ่อจะฉีกทำไม
มัน ต้มทุกอย่างที่ขวางหน้า
ข้างในมีอะไรบ้างคะโอ้โห โอ้พ่ออะไรตะเกียบเกาหลีขอดูตะเกียบเกาหลีหน่อยได้ไหมคะ
เกียบเล็ก
โอ้โห
มีอันนี้แหละ
มีมีถ้วยมีถ้วยเกาหลีด้วยค่ะทุกท่านค่ะน่ารัก
อืม
เนาะ
อย่างนี้
อ่า
แล้วก็
โอ้โหขอขอบพระคุณคุณสริยากรมากๆเลยค่ะ
เรียบร้อย
เอาละค่ะตอนนี้นะคะเราก็แกะพัสดุของทุกท่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแม่หวานก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้มีพระคุณทุกท่านเลยนะคะโดยเฉพาะป้าเจี๊ยบคุณสริยาพรเอ่อคุณสริยากรแล้วก็คุณสรพจน์นะคะแม่หวานก็ขอให้ทุกท่านนะคะที่มีจิตเมตตาครอบครัวน้องชูใจนะคะมีแต่ความสุขความเจริญค่ะขอให้ป้าเจี๊ยบคุณสริยากรคุณสรพจน์นะคะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะคะทำกิจการงานใดก็ ประสบความสำเร็จทุกประการนะคะหยิบจับอันใดก็ขอให้ได้เป็นเงินเป็นทองเนาะทำธุรกิจใดๆก็ขอให้มีกำไรร้อยล้านพันล้านนะคะแม่หวานก็ขอให้ทุกท่านนะคะสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงมีแต่กัลยาณมิตรนะคะขอให้เป็นผู้มีกำลังในการให้เป็นผู้มีกำลังในการแบ่งปัน ตราบวันที่ทุกท่านเข้าสู่ดินแดนแห่งพระนิพพานด้วยเถิดนะคะสำหรับวันนี้นะคะครอบครัวของพวกเรานะคะก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย บ๊ายบายมันคุณเขาด้วยสิ